สวัสดีค่ะ โรงเรียนผดุงนารี ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนที่ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ทุกคนค่ะ โรงเรียนผดุงนารีขอแจ้งแนวปฏิบัติเพื่อมอบตัวเป็นนักเรียนโรงเรียนผดุงนารีให้ทราบดังนี้ 1. ให้นักเรียนรายงานตัวด้วยระบบออนไลน์ ตามลิงก์ที่กำหนดให้ ภายในวันที่ 29 มีนาคม 2566 ค่ะ 2. นักเรียนจะต้องมามอบตัวที่โรงเรียนผดุงนารี ในวันที่ 1 เมษายน 2566 โดยให้นักเรียนเตรียมเอกสารในวันมอบตัวดังนี้ 1. สำเนาปพ.1 หรือนักเรียนนำมาส่งในวันเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ก็ได้ 2. สำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียน 3. สำเนาทะเบียนบ้านของบิดา 4. สำเนาทะเบียนบ้านของมารดา 5. สำเนาทะเบียนบ้านของผู้ปกครอง ในกรณีที่ไม่ได้อาศัยอยู่กับบิดามารดา และให้นำฉบับจริงมาด้วย 6. สูติบัตรนักเรียน สำหรับค่าใช้จ่ายในวันมอบตัว นักเรียนหญิงจำนวน 3,160 บาท นักเรียนชายจำนวน 3,130 บาทค่ะ สำหรับนักเรียนที่ไม่มามอบตัวในวันที่ 1 เมษายน 2566 ถือว่าสละสิทธิ์ มาเป็นลูกกรมท่าฟ้าด้วยกันนะคะ และพบกันค่ะ สำหรับกรณีนักเรียนที่ยังไม่มีที่เรียนในปีการศึกษา 2566 ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม ได้เปิดรับสมัครนักเรียนกลุ่มดังกล่าว เพื่อจัดสรรที่เรียน ระหว่างวันที่ 29 มีนาคม 2566 ถึงวันที่ 4 เมษายน 2566 วันมอบตัว 8 เมษายน 2566 ค่ะ นักเรียนสามารถแจ้งความประสงค์ผ่านรูปแบบออนไลน์ ด้วยการสแกน QR Code ที่ส่งมาพร้อมนี้ หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ 090 592 0808 ค่ะ